สวัสดีทุกคนนะคะ ที่ติดตามช่องพบพรศิริ Channel นะคะ ก็ไม่ได้เจอกัน นานเลยไม่ได้อัดคลิปลงนะคะ ทุกคนก็ ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะคะ แต่ก็อัดคลิปลงน้อยหน่อยเนาะ ก็อยู่เหมือนเดิมนะคะ ก็ ทำไปนะคะ ก็ นึกๆเนี่ย แบบมันก็มีความแบบ เสียใจเนาะ เราไม่ได้แบบ โฟกัสถึงเรื่อง เงินที่จะได้รับอะแต่เราโฟกัสถึงแบบ สัจจะ คำพูดที่แบบเคยทิ้งท้ายให้กันไว้ว่า เฮ้ยมันมีคนคนหนึ่ง ไม่ใช่คนก็หลายคนอยู่ จะเข้ามาแบบจะมาซื้อเนาะ สุดท้ายก็ไม่มา บางคนเนี่ยเข้ามาดูนะบอกจะซื้อเป็น10ต้นเลย แต่พอระยะเวลา ผ่านไปเขาก็ไม่มา ก็ ไม่ได้มองถึงแบบว่า จะมีรายได้เข้ามาแต่มองถึงว่า สัจจะคำพูด ถ้าทำไม่ได้ก็อย่าพูด ถ้าพูดแล้ว มันทำให้คนอื่นเขามองถึงว่า เฮ้ยมันมีความหวังว่ะความหวังว่าเอ้ยเขาจะเข้ามาเว้ยเราก็ดีใจเว้ยเฮ้ยสินค้าเราออกจะขายได้ แต่สุดท้ายมันขายไม่ได้ก็รู้สึกแบบเสียใจนะ เสียใจกับคำพูดที่พูดออกมาพูดทำไม ไม่ต้องพูดดีกว่า นะ ไม่ต้องพูด อันนี้ดีกว่าพูดแล้วทำได้นะคะ ต้นนี้ อาจจะมีใบแห้งแล้วนะคะนี่มุมนี้จะสวย สวยไหม ต้นนี้ก็ กี่ปีแล้วเนี่ย4 ปีปะ3 ปี 3 ปีนะคะ3 ปี 3 ปีที่ทำ สวยงามมาก ก็เอามาให้ชมนะคะทุกคน ชมแบบ เล่นๆชมแบบเล่นๆสวยๆไปนะคะสวยๆไป อันนี้ก็เป็นต้นที่แบบเป็นแบบต้นขุดนะคะเอามาปลูก อุ้ยทำยากนะทุกคน เพราะว่าด้วยความแบบยังไม่เข้าใจในตอนแรกมันก็จะทำยากมากๆเลยนะคะแต่พอเข้าใจ ก็โอเคโอเคอะไรอย่างนี้นะคะก็เอามาฝากกันนะคะสำหรับ การติดตามของทุกคนนะขอบคุณมากๆ